ไม่เคยมาเลยเหรอเคยดูแต่ในรีวิว
อ๋อข้างล่างอยู่เขายังขายของอยู่เลย
ฮัลโหล
อย่างน้องลินชอบตายเลยอย่างเงี้ย
แกรนด์แคนยอนชลบุรี
นี่ไงใช่ถ้าไปตรงนู้นนะอุ้ยสวยอ่ะ
ถ่ายรูปสวยอ่ะ ไปยืนถ่ายตรงนี้ก็ได้
เขาลูก
ไปถ่ายแม่หน่อยหันหลังมาถ่าย
ขาเข้าค่ะ
โอ้หมาไม่ยอมบอกก่อนเลยอ่ะ
นะ นั่งมากลางทางแล้วเขาพูดกันเลย เราไม่รู้นะว่ามีอย่างนี้นะเนี่ย
สวยจัง
อืม เออแต่มันสวยจริงๆอ่ะ
สวยมากมาก
เราจะบอกว่าถ่ายรูปไม่สวยเลยแล้วรูปกูก็มาอย่างนี้เลยน้ำเลย ดูหน้าหลานดิ ดูหน้าแล้วต่อสิมองแบบ
เป็นยังไง ถ่ายวิดีโอเอ๊ะจ้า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 
ให้สมถ่ายบรรยากาศอุ้ย
จะไปลง YouTube
เออ แล้วก็มีร่มก็ไม่กลางเว้ยเดินถ่ายรูป
cushion ระวังนะ cushion
ชัดค่ะ
ร่มมันใหญ่ให้หลานไม่ดีเหรอ
มันหนักอะพี่ปอง เออหนัก
สวยมาก LOF LAND เฟส2โอ้โห มีถ้ำด้วย
มีถ้ำด้วย
เออ เนี่ยเขาก็ไต่ลงไปเนี่ย
โอ้โห
ฝรั่งนะ
สวยมาก มีร้านกาแฟ
เอาอะไรบ้างเอาเครื่องดื่มไหม
<laughs>
เหรอ
ปิดแล้วอ่ะต้องมา
นี่อ่ะเครื่องดื่มยังเปิดเหรอ
เปล่าเปล่าเปล่าหมายถึงผมบอกได้แต่สั่งได้ไม่เป็นไร
อ๋อ <laughs>
เอาน้ำไหม
เอาไปดูไปดูไปดูมาดู
เอาไปดูเลย
คลิฟขับ
ไม่ต้องจ่ายนะ
<laughs>
ไม่ใช่ไม่ใช่มันอยู่บนบัตรแล้วเดี๋ยว
สวยมากๆ LOF LAND
มันจะปิดโต๊ะเลย
สวยมากนะคะ ถ้าใครอยากจะมาอยู่แยกคีรี ตรงเข้ามาเรื่อยๆ พอถึงทางรถไฟเลี้ยวซ้ายค่ะ พอขับตรงมาเรื่อยๆ มันจะเป็นข้ามแยกรถไฟก็เลี้ยวขวาค่ะ ตรงมาแล้วก็จะเห็นป้าย LOF LAND ก็คือแกรนด์แคนยอนก็คือเหมืองเก่านั่นเองนะคะ สวยมาก สำหรับท่านที่จะมาก็มาตามที่บอกได้เลยนะคะ อยู่ชลบุรีนะคะ ใกล้ๆกรุงเทพ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย